Don't you ever say bye bye. Yeah. 私の最後はあなただけ。あなたとこのままおさらばするよ。死ぬのがいい。 Don't you ever say bye bye. Yeah.
สวัสดีค่ะพบกับเอสบ้านสมชายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอสจะมารีวิวนะคะ NISSAN SYLPHY นะคะเป็นเครื่อง 1.6 ตัว E ปี 2016 นะคะรถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะคะ สำหรับด้านหน้าของรถคันนี้นะคะกระจังหน้าและโลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมนะคะไฟนะคะไฟคู่หน้ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานไม่มีรอยแตกร้าวนะคะคันนี้นะคะสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกได้ด้วยนะคะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของยางนะคะดอกยางยังอยู่เยอะเลยสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นโครเมียมค่ะดีไซน์สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะในส่วนของไฟคู่หลังนะคะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานไม่มีรอยแตกร้าวนะคะคันนี้นะคะก็จะมีการติดตั้งกล้องมาให้เพิ่มนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะกว้างขวางสามารถบรรจุของได้เยอะเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอุปกรณ์ยางอะไหล่นะคะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะจะคุมโทนด้วยสีเบจค่ะคันนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบไขนะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถปรับลดเสียงวิทยุได้นะคะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยค่ะในส่วนของคอนโซลนะคะก็จะเป็นสีเทาค่ะมาพร้อมกับวิทยุ CD MP3 AUX Bluetooth AUX นะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะคะส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะมีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้2จุดนะคะตรงคอนโซลกลางนะคะมีที่เก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะภายในกว้างขวางนะคะสามารถนั่งได้สะดวกสบายนะคะซิลฟี่คันนี้นะคะไมล์นะคะไมล์น้อยมากๆเลยค่ะอยู่ที่ 46,102 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเอสนะคะจะพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1.6 ตัว E นะคะเป็นปี 2016 นะคะ116 แรงม้าค่ะ2เพลา4ล้อนะคะของเรานะคะจะรับประกันไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะให้สังเกตตามน็อตตามคานด้านหน้านะคะ แก้มขวานะคะ ตามน็อตตามจุดต่างๆนะคะและฝากระโปรงด้านบนนะคะเดี๋ยวเราให้กล้องดูกันในส่วนของมอกนะคะก็ยังสีสดใสไม่มีรอยฉีกข่วนนะคะเดี๋ยวให้กล้องซูมไปทางด้านซ้ายนะคะของห้องเครื่องนะคะตามน็อตตามจุดต่างๆนะคะของเรานะคะรับประกันเลยค่ะไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะถ้าพบเจอนะคะเรารับซื้อคืน 100% นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกันในส่วนของราคาและโปรโมชั่นของรถคันนี้กันต่อเลยนะคะในส่วนของราคาและโปรโมชั่นนะคะซิลฟี่นะคะเครื่อง 1.6 ตัว E นะคะปี 2016 นะคะราคาจะอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ 359,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถโทรหา S ได้เลยนะคะที่เบอร์ 6916 ค่ะ 0968576916 นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะของรถบ้านสมชายนะคะออกรถ 900 บาทจบทุกอย่างนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับ S รถบ้านสมชายนะคะ และเอสจะมารีวิวนะคะ รถเข้าใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ